สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านหนึ่งหกแปดนะครับ ก็จะมารีวิวสินค้าที่ใช้ในห้องครัวประจำวันนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้รุ่นเนี้ย Philips ตัวเนี้ยมาประมาณหลายปีตั้งแต่รุ่นแรกผมซื้อตั้งแต่รุ่น สี่พัน ห้าพัน กว่าบาทตัวนี้นะครับ ปัจจุบันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดที่ขายตามออนไลน์นะครับ ก็คือรุ่นนี้ นะครับ รุ่นเนี้ยมันเป็นโมเดลที่ที่มาว่า Philips Essential Airfryer ดี เอช เก้าสองศูนย์ศูนย์ทับสิบเก้า นะครับ หม้อทอดไร้น้ำมัน หม้อทอดอากาศนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูแล้วกันว่าผมซื้อในราคาเท่านี้จริงๆไม่นั่นนะครับ ไม่ ราคาที่ผมซื้ออยู่ที่ สองพัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จากพี่ Lazada นะครับเนี่ยชัดๆเลยอ่านี่นะครับนี่ ตัวนี้ราคาเต็มนะครับ แต่ว่ามีส่วนลดมีอะไรเบ็ดเสร็จแล้วเหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสินค้าที่มีประกัน สอง ปีเท่ากัน แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันหมดอายุเรียบร้อยแล้ว ถามว่าสองอันนี้มันต่างอะไรกันนะ เด่นๆก็คือว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่า แต่รุ่นเก่าตัวเนี้ย ข้อดีของเขานะครับ ตัวเนี้ยมันเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ถ้าเราเดี๋ยวผมลองให้ลองดูเต็มดู อ่ะนี่ รุ่นเนี้ยคือ รุ่นเก่าที่เราใช้อยู่ผมซื้อมา สี่พัน กว่าบาทเกือบ ห้าพัน นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ หนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับ รหัสใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้มันลงท้ายด้วย สองศูนย์ นะครับ แต่ว่าอันนี้ลงท้ายด้วย อ่า นี่ลงท้ายด้วย เก้าหนึ่ง นะครับ serial ใกล้เคียงกัน อ่ะ เดี๋ยวมันเบอร์อยู่ เดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ ดูชัดชัดชัดมา อ่า นี่ละ ตัวนี้ความ วัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์เท่านั้นนะครับ เรามาแกะดูว่าของใหม่กับของเก่ามันต่างอะไรกัน เจ้าของเก่าที่เราใช้อยู่เนี่ย ผมก็ใช้อย่างเป็นประจำนะ ก็คือเจ้าหม้อนี้แหละ อ่ะ เราก็ นี่คือหม้อรุ่นเก่าที่เราใช้อยู่เป็นประจำวันนะครับ ก็ถามว่ามันมีหน้าที่อะไรนะ คือผมเอาไว้ทำขนมปังทำโทสต์ ขนมปังในที่นี้หมายความว่าผมซื้อโทสต์มาแบบเนี้ย สำเร็จรูปโทสต์นี่ของแบรนด์เนมนะเนี่ย ของนัทอร่อยมากในเจ้านี้นะครับ ก็ ใช้อุณหภูมินะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เขาเขียนไว้เลยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับ เราเพียงแค่ใส่เข้าไปนี้ ไม่ใช่ต้องถอดถุงนะ นี่ตัวอย่างนะ ใส่เข้าไปเนี่ยครับ แล้วเลือกอุณหภูมิ อุณหภูมิตัวนี้อยู่ข้างบน รุ่นเก่านะ แล้วก็ตั้งที่ เจ็ด นาทีนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว อมลมร้อน ลมร้อนมันทำนี้เลย คือมันเป่าออกอากาศออกด้านนี้ หม้อมันเป็นอะไรอ่ะ อธิบายก่อน หลักการง่ายของเขานะครับ ก็คือ ลมร้อนตัวเนี้ย อ่า เดี๋ยวให้ดูนิดนึง คือลมร้อนต้องดูที่ก้นหม้อ มันมีตะแกรง นี่เขาเรียกตะแกรง ตะแกรงนะครับ เนี่ยมันจะเป็นรูๆเนี่ยให้เห็น ไอ้นี่เขาเรียกก้นหม้อ ก้นหม้อเนี่ยสังเกตไหมครับ มันจะเป็นใบรูนะครับ นี่คือทำให้มันไหลวนกันนะครับ ตอนล้างก็ล้าง ล้างอันนี้ยากมากผมบอกไว้ก่อนต้องแช่น้ำนะวิธีทริคนิดนึงอย่าใช้เสร็จอย่าเพิ่งล้างนะไปแช่น้ำกับสไลด์หรือน้ำล้างจานก่อนสักพักใหญ่ๆเลย นี่คือท่อลักษณะการทำงานก็คือเหมือนกับอบลมร้อนอ่ะเครื่องหม้อเราสมัยเราเก่าๆเดิมๆโบราณโบราณอ่ะมันก็จะหมุนอ่ะเอ๊ะผมไม่มีตัวอย่างของเก่าเคยเห็นฝาไหมที่เราใช้ตามนอกบ้านบ้านบ้านนอกของเราอะครับเป็นฝาลมร้อนเป็นหลักการใกล้เคียงกันนะนี่คือมันมีอุณหภูมินะครับแล้วก็มีพัดลมอยู่ข้างใน ตัวที่ยากสุดนะครับผมจะบอกว่า ทอดเนี่ยไม่รู้จะล้างไงล้างยากมากๆเลยครับคุณต้องใช้มือเช็ดอ่ะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยครับนี่ผมพยายามเช็ดแล้วนะเพราะว่าผมใช้เยอะเพราะว่าที่บ้านเราจะไม่ใช้น้ำมันในการทอดนะครับ คือใช้น้อยที่สุดเลยที่ที่บ้านของผมนะครับผมก็จะใช้ไอ้เนี่ยเป็นตัวช่วยเดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดูนะว่าไอ้เจ้า สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย มันดีอย่างไร นะครับผมขอแกะตรงตรงหัวแล้วกันอ่ะนี่เลย ตัวนี้นะเป็นตัวรุ่นใหม่ผมย้ำนะ Philips ตัวนี้ประกันสองปีนะครับผม confirm เลยผมเช็คกับแล้วก็ที่สำคัญ นี่ ลงทะเบียนออนไลน์นะครับนี่ครับลงทะเบียน คิว อาร์ code ออนไลน์นะครับแล้วก็ใส่เอาไป สินค้าพวกนี้ made in China นะอย่าซีเรียสมันคือสินค้าใช้ดีแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเอามาไป spare ไว้สำหรับตัวนี้เพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็ อายุนานก็เลยสองปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตอนนี้หมด เสียคือซ่อมหมดประกันซ่อมไม่คุ้มค่าในการซ่อมนะครับเพราะว่าของใหม่ราคาแค่สองร้อย เอ้ย สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับซ่อมไงก็ไม่คุ้มครับผมก็จะเหนื่อยนี่คือในเอกสารตัวนี้กล่องก็จะมีใบลงทะเบียน กล่องอ่าเดี๋ยวเราแกะมาดูเลยนะผมจะไว้ข้างๆแล้วกัน ผมไม่ได้เปิดพัดลมมันร้อนนิดนึง เปิดแอร์อะไรอยู่ ห้องครัวผมมีแอร์ด้วยนะเปิดดีกว่าไม่ไหวแล้ว พี่ร้อนแล้ว นี่ ห้องครัวผมติดแอร์นะครับขอโทษนะครับนี่ ห้องครัวผมมีแอร์นะครับ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะครับห้องครัว เดี๋ยวเราสักครู่นะผมวางแล้วเปิดแล้วให้ดูของใหม่ของเก่าเป็นอย่างไรอันเอ็น แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ว้าว ครับ ไอ้เจ้า สี่พัน กว่าบาทกับเจ้า สองพัน กว่าบาทต่างกันอย่างไรเอามันลงมาดีกว่า ผมวางพื้นแล้ววางไปกลางด้าน โอเค เห็นไหมครับ รุ่นพี่กับรุ่นน้องต่างกันยังไง ข้อแรกเลย ความสูง ข้อที่สองวัตต์ต่ำลงมา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า วัตต์กับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ส่วนหน้าตาสายปลั๊กไฟก็เหมือนกันนะครับ ลมหลังก็มีลมร้อนเหมือนกันนะครับ ก็คือมีตะแกรง นี่คือตะแกรงด้านหลังนะครับ หลังเครื่องมีเหมือนกันนะทั้งคู่ คือที่ระบายลมร้อนออก ห้ามจับนะครับ เพราะมันจะร้อนมากๆ แล้วไอ้ฝั่งนี้นะเวลาทำงาน ห้ามจับเด็ดขาดนะครับ มือพองร้อนเลยครับ ก็เราเปิดเครื่องเลยอ่ะแกะดูเลยว่าเป็นยังไง นี่มีบาร์โค้ดนะครับ มอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สินค้าปลอดภัยมีมอก ปุ่ม ตอบของเดิมนะครับ รุ่นเก่าจะเป็นปุ่มหมุนนะครับ แต่รุ่นใหม่ เฮ้ยเขาเรียกหมุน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 เออเออหมุนละหมุนละหมุนเลื่อนเลื่อนอย่างเงี้ยนะเลื่อนปุ่มหมุนเลื่อน แต่ตัวนี้เราใช้ปุ่มหมุนแบบไฮโซ หมุนแบบบนรถบนรถดูดีมากเลย วิธีการกดก็คือกดเหมือนกันนะครับ นี่ ดึงเหมือนกันถามว่า รุ่นใหม่รุ่นเก่าต่างอะไรกันแน่นเอ๊ะ มันเปลี่ยนไปว่ะ มันเปลี่ยนไป ขนาดไม่เท่ากัน เอาให้ดูแล้วกัน นี่รุ่นเก่านะ อันนี้รุ่นใหม่ มันเหมือนขนาดแต่ไม่เท่ากันอะ ผมถอยเลื่อนไอ้ตรงนี้รุ่นเก่าดึงขึ้นยกออก รุ่นใหม่มันมีตัว safe lock นะ safe lock ก็เออดีนะ safe ตัวนี้ดีนะ เพราะเวลาจับเรา จับแล้วเผอิญว่าเราหลุดอย่างนี้เข้าเลยอะ กดมันต้องกดนะครับ เปิดมาปุ๊บแล้วกด เออดีขึ้น อ๋อ เดี๋ยวให้ดูไซส์นิดนึง อันล่างคือรุ่นเก่านะครับ สี่พัน กว่าบาท อันบนคือรุ่นใหม่นะครับ ปริมาณผมคิดว่าน่าจะมีการต่างกันนิดนึงแล้วแหละ ดูก็รู้ว่าน่าจะต่างกันแล้วแหละ เนี่ยเอาทาบทาบกันดูนะ เอาเอาเอาทาบทาบทาบดูแบบนี้หน่อยวะ เออต้องทาบแบบนี้สิ ใกล้เคียงกันนะ แต่อาจจะต่างกันนิดนึงนะ ผมดู แต่ข้อสำคัญนะครับ ไอเนี้ยล้างยากมากเลยตะแกรงแบบนี้ขอบอก แบบเนี้ยล้างโคตรยากเลย รุ่นใหม่เป็นนี้แล้ว สบายกูแล้วสบายมือ นี่นะ แบบนี้เลย คือรังผึ้งแบบเนี้ยล้างง่าย ผมบอกเลยครับ ดูก็รู้เลยไม่ต้องคิดมาก ส่วนปุ่มด้านหลังก็เป็นเหมือนเดิมนะ คือมีข้างล่างเป็นใบพัดนะครับ แล้วก็ นี่ ความรู้สึกส่วนตัวอันนี้ใหญ่กว่านะ รู้สึกส่วนตัวนะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เหมือนมันจะเล็กกว่านิดนึง เหมือนนะ ผมไม่ได้เอาปริมาณมาวัด ข้างใน เดี๋ยวผมนับขดดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว นี่แหละจุดต่างเห็นละ โอเค รุ่นเก่านะครับ สี่พัน กว่าบาท สี่พัน กว่าบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนะครับ เต็มๆดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อัน ขดใหญ่ๆเต็มๆห้าอันนะครับ อันนี้รุ่นเก่านะครับ ที่เราใช้อยู่มาเกินสองปีละ มีห้าอัน รุ่นใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันหายไปหนึ่งอัน เอาให้ดูแล้วกัน เอาเต็มๆดูนับเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อันเอง ใบพัดก็คือใบแบบนี้นะ ใบพัดเห็นใบพัดข้างในไหม แต่ดูความรู้สึกว่ารุ่นนี้จะล้างง่าย เพราะว่าเวลาเอามือเข้าเนี่ย มัน มัน มันห่างกันนิดนึง ทำความสะอาดง่ายกว่านะ ข้อดีมันอาจจะ development มาให้ทำความสะอาดง่ายนิดนึงนะครับ เขาบอกว่ารุ่นเนี้ยผมทำความสะอาด ยากมากนิดนึง แต่ผมคิดว่า ความรู้สึกเดี๋ยวผมวัดเลยดีกว่า ว่า เออจริงว่ะ ความรู้สึกมา มันบอกว่าจริงว่า ขดอ่ะมันไม่เท่ากัน ดูเองดูอ่ะ นี่ขดมานะ เอาผมวางแล้วกัน วางไอ้นี้แล้วไม่มีไม้พัด ไอ้เนี้ย รุ่นเก่า มันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขดนะ ความยาวมันเท่า เท่ากับ เท่ากับนี้นะ เท่ากับไอ้ส้อม ดูนะเนี่ย ส้อมนี่คือรุ่นเก่านะ อ่ะ ดูรุ่นใหม่ มันหายไปไหนเนี่ย ที่ผมบอกว่ามันหายไปหนึ่งวงเนี่ย มันต่างกันจริงๆนะเนี่ย แต่ประสิทธิภาพความความร้อนไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างไร เพราะยังไม่เคยลองใช้ เดี๋ยวลองใช้สักสิบห้าสิบกว่าวัน เดี๋ยวผมจะลอง แล้วค่อยมาเล่าทีฝากเล่าดีกว่า แต่ดูจากสเปคแล้วล่ะ ไอเนี้ย เนี่ยมันเขียวพันสี่ร้อย ชัดไหม พันสี่ร้อยยี่สิบห้าวัตต์ แต่รุ่นใหม่เนี่ยที่ สองพันสองร้อย เก้าสิบเก้าบาทเนี่ย พันสี่ร้อยวัตต์เอง นี่นะครับ เอาให้ดูชัดเจนนะ แล้วดูไซส์แล้วดูหม้อข้างในมันต่างกันเห็นไหม เอ๊ะ ผมมีอันเดียว เอาผมมีสองอันปะวะ มีอันเดียวอ่ะ อันนี้คือช้อนแล้วกัน อันนี้คือส้อม อ่ะ ดูความต่างกัน ช้อนกับส้อม ว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่ามันต่างกันอย่างไร แล้วไอเนี้ยมันดูแข็งแรงกว่าเยอะเลย นี่มันก็บางกว่า ดูรู้ว่ามันบางอะ วัสดุไม่เหมือนกัน แล้วไอ้ตัวเนี้ยของใหม่กับของเก่านะ นี่ของใหม่ นี่ของเก่า มันก็ลักษณะประมาณแบบเนี้ย ดู เอา นี่อ่ะ เดี๋ยวผมก็สักพักหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาลองใช้จริงแล้วแหละ เดี๋ยว ดูก่อนว่าจะตัดคลิปหรือไม่ตัดคลิปนะ แต่เอาง่ายๆว่าจำไว้ว่ารุ่นใหม่อ่ะ พันสี่ร้อยวัตต์ เนี่ยรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่เนี่ยพันสี่ร้อยวัตต์ รุ่นเก่า พันสี่ร้อยยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยมันต่างกันข้างล่างเหมือนกันเป็น เอช ดี เก้าสองศูนย์ศูนย์ นะเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มันทับยี่สิบนะครับส่วนรุ่นใหม่ที่เราซื้อวันนี้ก็คือ ทับเก้าสิบเอ็ดนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรต่างกันน่าจะเป็นรหัสสินค้านะแต่ดูจากวัสดุแล้วดูจาก material แล้ว ดูจากเขาเรียกว่าอะไร ความอึดแล้วว่าผมว่ารุ่นเก่าอึดกว่า ความรู้สึกนะเพราะว่าดูจากวัสดุมาแล้วดูจากเส้นอะเส้นผมคิดว่าไม่ ไม่เท่ากันด้วยนะถ้าเอาเวอร์เนียร์มาวัดนะ มองด้วยสายตาก็จะเห็นแล้วแหละเดี๋ยวเอาเวอร์เนียร์มาวัดวันหลังดีกว่าว่าไอเนี้ยหนาเท่าไหร่ ไอเนี้ยมันหนาเท่าไหร่มันต่างกันแต่รู้ว่าขดอะมันต่างกันแน่นอนอยู่แล้วใบพัดก็ต่างกันด้วยอ้าวเห็นไหมจริงด้วย ดูใบพัดก่อนรุ่นเก่าอ่ะเบิ่มเลย รุ่นใหม่เนี่ย เออดูเองดีกว่าไม่พูด นี่คือรุ่นใหม่นะนี่คือรุ่นเก่านะ ก็รุ่นเก่าก็ สี่พัน กว่าบาทรุ่นใหม่ก็ สองพันสามร้อย บาท สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ก็เดี๋ยว เรามาจะลองกินในนี้แล้วกันนะผมก็ซื้อมา ครับเนี่ย อุ่นได้เลย อีกอันนึงก็ ที่สำคัญไอ้นี้คนกินนะไม่ให้แมว ปลาทูปลาทูปลาทูตัวเล็กกินทั้งหัวเลยอร่อย อร่อยอร่อย ก็เดี๋ยวเราจะทำกันนะครับใช้เวลาเจ็ดนาทีผมคิดว่า จะไม่ได้ถ่ายนะ ถ่ายอาจจะตอนตัดคลิปเลยดีกว่านะ ก็วันนี้เราจบที่รีวิวตัวนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันนานด้วยนี่ผมก็หิวข้าวแล้วล่ะเหนื่อยแล้ววันนี้ ล้างแอร์เมื่อกี้เพิ่งเสร็จเหนื่อยมาก ก็ให้ดูแล้วกันนะว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่ามันต่างกันยังไงอ่ะดูอีกทีชัดเจน อ่ะใส่ สายก็ห้อยเหมือนกันบ้านๆแล้วกันนะ นี่คือรุ่นใหม่ สองพันสองร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะครับนี่คือรุ่นเก่า ผมซื้อมา สี่พัน ห้าพัน อ่ะตีว่าตีว่า ห้าพัน อ่ะจำไม่ผิดอ่ะ นะแต่มาเลยสองปีแล้วรุ่นแรกๆเลยรุ่นรุ่นรุ่นโบราณ คือกระทะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้งานได้ใช้งานพอดีตามบ้านนะ คือเราทอดไก่ทอดหมู ทอดอะไรแต่ผมเอาชอบเอาไว้อุ่นขนมปังเพราะมันหอม เราไม่ต้องเอาเข้าโอเว่นตู้ตู้อบของเรามันใหญ่ไป แล้วมันสะดวกล้างง่ายด้วย สะดวกสบายนะก็อย่าลืมนะครับผู้ซื้อผู้ซื้อต่างๆลงทะเบียนออนไลน์ด้วยนะครับประกันสองปีนะไม่ใช่หนึ่งปีนะ ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นอะไรลองดูดีๆนะ ว่าประกันหนึ่งปีหรือสองปีแต่ว่าไอเนี้ยรุ่นเนี้ยผ่านมาสองปีแล้วไม่เสียแสดงว่า ดี เอาว่าดีแล้วกันโอเควันนี้เราจบเพียงแค่นี้นะครับกินอาหารให้อร่อยนะครับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับมันทำเฟรนช์ฟรายก็ได้นะอ่ะดูข้างกล่องผมลืมไปแต่บ้านเราไม่ค่อยกินนะครับเฟรนช์ฟรายเนี่ย เนี่ยมันทำเฟรนช์ฟรายได้ด้วยนะ นี่อบหมูอบทอดอะไรก็ได้หมดนะ มันสามารถลดน้ำมันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รุ่นใหม่เห็นแวบๆอยู่ว่ามันโฆษณา ผมคิดว่ากี้เห็นแวบๆว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เห็นข้างกล่องเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้ เอ๊ะ ไหนว่า อ่านี่กล่องที่เขาให้มานะ เรามาดูกัน เดี๋ยวแอบอ่านก่อน สเปค นี่ เฟรนช์ฟรายก็ได้ หมูอบเบเกอรี่ได้เนี่ย ผมเน้นมาทำเบเกอรี่ไก่ทอดก็ได้นะ แต่บ้านผมไม่ค่อยกินไก่เท่าไหร่ เนี่ยภาษาไทยก็มีนะ ไหนวะ นี่ลิตร สี่จุดหนึ่ง ลิตรนะ อ่านนี่สเปคผมลืมอ่านแต่แรกเลย สเปคตัวนี้นะครับ มันเป็น สี่จุดหนึ่ง ลิตรนะครับ ก็คือมันลักษณะลมร้อนโฟแบบนี้นะ เนี่ย สี่จุดหนึ่ง ลิตรนะครับ สี่ที่สำหรับคนกิน หกสิบ นาที อุณหภูมิปรับได้ ใช้กับเครื่องล้างจานได้ รับประกันเน้น สอง ปี เสีย Philips Thailand เลยครับ อยู่ตึกนี้เอง ใกล้ๆนี่เอง อยู่ตึกเพชรบุรีครับ บริษัทแม่อยู่เพชรบุรี ผมจำได้ ผมเคยไป นี่ นี่นี่ทำไก่ทอดดูดีมากเลยนะ อ่า นี่ไง เห็นแล้วแวบๆ ผมก็ไม่รู้นะ รุ่นเก่าอ่ะ เขาเขียนว่าลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือน้ำมันผมไม่รู้นะว่าอ่านไม่ออก แต่ว่ารู้แต่ว่าไอเนี้ยมันลดน้ำมันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านี่ไงเจอแล้วภาษาอังกฤษอยู่นี่ นี่ Great Taste Fry Foods with up to แปดสิบเปอร์เซ็นต์ eighty percent less fat ก็คือมันลดลดน้ำมันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่รุ่นใหม่มัน confirm การันตีที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็เลยงงตึ๊บๆ มันทำยังไงวะ เพราะว่า อ่านี่ไงเห็นละ เนี่ยให้ดูเลย นี่นี่นี่อ่านเองเลยว่าเอาเดี๋ยวหาว่าเวอร์ รุ่นเก่าอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างกล่องเขียนนะ แต่ผมไม่รู้วัดยังไงนะ นี่ เออ นี่ไงที่ผมบอกว่า Philips Thailand อยู่นี่ อ่า นี่นี่นี่ นี่คือมอกผมจำได้ ผมเคยไปที่บริษัทนี่ Philips Thailand เพราะว่าผมไปเรียนทางด้าน แอล อี ดี ได้ cert เต็มเลย cert แอล อี ดี Philips อะครับ สมัยก่อนโควิดนะ นี่เห็นไหมครับ อาคารไทยซับมิททาวเวอร์ชั้น ยี่สิบแปด นะครับ เพชรบุรีตัดใหม่นะครับ นี่คือบริษัทแม่อยู่ที่นี่นะครับ ก็ลองดูลองหาลองดูนะครับ ถามว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่าดียังไงนะ ผมตอบว่า รุ่นรุ่นเก่าอ่ะ รุ่นรุ่นใหม่อ่ะล้างง่าย ข้อดีเลยผมบอกเลย เนี่ยล้างง่ายรู้เลย ชอบมาก รุ่นเก่าอ่ะล้างโคตรยาก โคตรยาก ล้างง่ายมาก ผมบอก แล้วก็ดูวัสดุอะไรต่างๆนะ เพียงพอถามว่ามันราคาก็เท่านึงอ่ะ ผู้สาชาวบ้านเท่านึง ซื้อรุ่นใหม่ถูกกว่าเยอะ ซื้อรุ่นใหม่เถอะ รุ่นเก่าไม่ต้องไปหาหรอก เพราะว่าเราทอดแบบเนี้ยจบละ เดี๋ยววันนี้เราจะทำแล้วนะครับ จบกันแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ Philips AirFryer นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ